さよなら黒おるท้องทะเลสีครามริบระยับตาแดดเผาบนกายเธอเพียงใดไหลของเธอยังคงแหวกว่ายขึ้นมา
ฮะ วิวแก๊สเหรอ น้องแก๊สในไลฟ์เหรอ เอ่อ iPad แบตหมดปะวะ เอ๊ะ แบตหมดอะวิวแก๊สทำตัวไม่ถูก เหลือสิบสี่คนแล้ว หรือว่าปิดไลฟ์ หรือว่าหรือต้องปิดไลฟ์ตอนนี้ไหม แต่หนูว่าเคารพในการตัดสินใจ ของน้องค่ะ เพราะว่า น้องก็ เรียกว่าอะไรอ่ะ ก็ที่ผ่านมาเราก็เราก็เห็นน้องมาโดยตลอดว่ามันเกิดอะไรขึ้นหรือว่า คือไม่ได้รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นขนาดนั้น แต่ว่ารู้สึกว่าคือมันอยู่ด้วยกันอ่ะ มันคือ member ในวงอ่ะ รู้สึกว่า น้องน่าจะตัดสินใจมาดีแล้วอะไรเงี้ย เพราะว่าที่ผ่านมามันก็ค่อนข้างหนักสำหรับน้องอะไรอย่างงี้ คือเวลาเจอน้องก็จะรู้สึกถึงความแบบ ความเศร้าอะไรเงี้ย ก็เข้าใจค่ะ นั่นแหละ ช่วงที่น้องพักงานไปหนูว่าน้องน่าจะแบบไปคิด เขาเรียกว่าคิดอะไรคิดตกตะกอนในตัวเองว่ามีอะไรเกิดขึ้นกับชีวิตบ้าง เรารู้สึกยังไงอย่างที่แท้จริง อืม คือไม่ไม่เคยคุยด้วยแต่ว่าไม่เคยแบบเข้าไปถามคุยขนาดนั้น เพราะว่าคือไม่ค่อยได้คุยกับน้องอยู่แล้ว แบบว่าไม่ได้สนิทค่ะสนิทมากอะไรเงี้ย แต่ว่าก็มีคุยบ้างแต่ว่าช่วงที่น้องเศร้าอะไรก็เราก็แค่ปลอบอะเราก็แค่แบบว่าสู้ๆนะ <laughs> คือคือปลอบคนไม่เป็นอะแต่ว่าคือหนูอะพร้อมที่จะรับฟังทุกคนนะเว้ยแต่ว่าหนูปลอบคนไม่เก่งอะเพราะหนูรู้สึกว่าหนูก็ไม่ได้มีประสบการณ์ที่เยอะขนาดนั้นอะไรเงี้ยอืมไม่ใช่ deep talk ใช่ใช่มันไม่ใช่การแบบ deep talk อะไรเงี้ยแต่ก็แบบก็ฝากเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะคะ คิดว่า น้องน่าจะค่อยๆดีขึ้นแหละ ฝากให้ทุกคนไป แฮชแบบพูด ดี เอ็ม ไปหาหรือว่า ดี เอ็ม ไปหาหรือว่าลงแท็กอะไรอย่างงี้ที่น้องสามารถเห็นได้ก็เป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะครับ สิบสี่คน เปิดเลยไหมหรือดูใหม่อะเปิดเลยไหม วีต้องอยู่กับเรานานๆค่ะนะเราก็จะอยู่กับพี่วีนานๆได้เลยอยู่นานดิ จี อี สี่ รอเราอยู่ <laughs> หนูแบบว่า ยังมี เป้าหมายอยู่ ก็หวังว่ามันจะไม่มีสิ่งใดที่มาทำให้หนู ไม่ใช่หมายถึงว่า มาทำให้หนูแบบว่าท้อไปก่อน แต่คือไม่หมายถึงว่าไม่ได้คือเป้าหมายเนี่ยมันมันมันแน่วแน่นะสำหรับหนูอะแบบว่าการที่อยากได้คามิเซเว่นใน generation หนึ่งครั้งครั้งเดียวเท่านั้น <laughs> เพราะว่ารู้สึกก็อย่างหนูเคยพูดไปปะว่าแบบว่ามันคือ หนูจะรู้สึกว่ามันคือการประสบความสำเร็จในฐานะ บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท ใช่ก็เลยคิดว่ามันน่าจะไม่น่าจะยากในการที่จะทำให้หนูแบบล้มเลิก passion ในความอยากเป็นคามิเซเว่นยกเว้นจะเกิดอะไรขึ้นที่ทำให้หนูเสียใจและ down ไปมากๆแต่ว่าน่าจะยากแหละถึงแม้หนูจะเป็นคน <laughs> ไม่มั่นใจทุกคนคือแบบว่า คิดอยู่นานว่าจะพูดหรือไม่พูดดีเรื่องนี้ ถือว่าพูดแล้วกัน เพราะว่าหนูไม่ชอบอะ <laughs> ตอนแรกก็คิดว่าเอ๊ะหรือเราเก็บไว้ทำเป็นไม่สนใจดี แต่ว่าหนูไม่ชอบ ก็คิดว่าจะพูดแล้วกันค่ะ คือจะเริ่มยังไงดีวะ มันไม่ใช่เรื่องแย่ขนาดนั้นทุกคนไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องกลัวเสียใจเลยนะไม่ใช่เรื่องแย่ มันเป็นเรื่องที่เป็นการเข้าใจผิดเกิดขึ้น คือเอ่อแบบว่ามีแฟนคลับคนหนึ่งที่แบบว่าหนูไม่รู้ว่าเขาเป็นอะไรกับหนู <laughs> มีเป็นอะไรกับหนูขนาดนั้นน่ะ คือ ต้องพูดว่าคนนี้มีคนนี้หนึ่งคน คนนี้หนึ่งคน คนเนี้ยเขาแบบว่าชอบลงสตอรี่หรืออะไรที่เหมือนเขาคุยกับหนูอะเหมือนแบบสมมติลงหน้าผู้หญิงคนหนึ่งคล้ายหนูแล้วก็เอาแบบสติกเกอร์มาปิดอะไรเงี้ย หรือว่าลงแชทลงแบบว่าเรื่องเล่นเกมอะไรเงี้ยที่เหมือนทำแบบเหมือนหนูเป็นผู้หญิงที่คุยกับเขาอยู่อะแล้วแฟนคลับคนเนี้ยก็ไปเห็นคนนี้เว้ย เออไปเห็นคนนี้แล้วก็มา ดี เอ็ม หาหนูมาบอกว่าว่าแบบรู้นะ อะไรเงี้ย แล้วก็มาบ่อยมากจนหนูแบบ พี่เป็นไรอะพี่เป็นอะไรกับหนูมากวะเนี่ย คือหนูโมโหมากเลย หนูไม่ได้พูดชื่อนะ หนูไม่ได้พูดชื่อว่าเป็นใคร แต่ว่า เออ multiverse อะเหมือนแบบมีหนูอีกคนอยู่กับไอคนเนี้ย แล้วหนูก็แบบแล้วไอคนนี้ก็ไปเชื่อเว้ย ไอคนนี้ก็ไปเชื่อคนนี้ ไอคนนี้ก็ทำต่อไปเรื่อยๆ แล้วคนนี้ก็ไปเชื่อไปเชื่อ แล้วก็มาส่งมาหาหนู ส่งรูปรูปรูปหาหนูนั่นแหละ หนูแบบ แบบหาว่าหนูไปหาคนนี้หาแบบหนูไปเที่ยวไปเที่ยวภาคใต้แล้วหนูก็ไปหาคนนี้หนูก็ พี่ โอเคปะเนี่ย พี่อายุเท่าไหร่เนี่ย พี่อายุเท่าไหร่แล้ว พี่หนูขนาดหนูยี่สิบหนูจะยี่สิบเอ็ดหนูยังคิดได้เลยพี่ อย่าให้ต้องพูดนะจริงๆทำทำไม เพื่ออะไรต้องการอะไรแล้วแบบเอคนเนี้ยชอบสร้างแอคมาหลายๆแอคเว้ยชอบสร้างแอคมาหลายๆแอคแล้วก็มาพูดมามาส่งมาให้แบบให้หนูเห็นให้ได้อะฉันเหนื่อยมากนะฉันเหนื่อยมากจริงๆนะหรือว่าเธอทำกันเป็นขบวนการนะ เออนั่นแหละก็คือเป็นเรื่องที่แบบเออพี่พี่เนี่ยพี่เลิกได้แหละเลิกแบบมาจับผิดหนูได้ละเลิกสักทีขอร้องหนูไม่ได้กลัวพี่เลยนะพี่คนเนี้ยหนูไม่ได้กลัวพี่เลยหนูหนูแบบ หนูรำคาญหนูรำคาญมากเลย คือมันไม่ เรื่องแค่นี้มันคิดไม่ได้เหรอหรืออะไรคือมันไม่มีมานานแล้วแบบอะไรแบบเนี้ยหนูรู้สึกว่าเขาเป็นคนแบบคนเดิมมันมีตอนถ่ายอะไรวะ greeting you ใช่ปะถ้ามีใครจำได้นะคือหนูอะเปลี่ยนมุมถ่ายเว้ยเป็นในหอแล้วเขาอะก็แบบทักมาหาหนูแล้วบอกว่าไปถ่ายที่ไหนทำไมไม่เหมือนอยู่หอแล้วก็จะเป็นคลิปหนูแบบถ่ายกับผ้าห่มกับตุ๊กตาหนูไว้แล้วบอกว่า แบบทำให้รู้ว่าหนูอยู่หออะหนูว่ามันคือคนนั้นเว้ยแต่เขาอะชอบสร้างแอคมาทำแบบเนี้ยฉันไม่ไหวอะนะ มันคือบททดสอบของพระเจ้า เห็นไหม มันต้องช่วยได้เว้ย โอเคทุกคนเปลี่ยนเรื่อง จีจี้กลับบ้านค่ะ วีกลับบ้านมันเปล่าไม่ได้กลับเลยค่ะ ไม่ได้กลับบ้านเลย แป๊บนึง ปากกาอยู่ไหนวะ ปากกา แป๊บนึงนะ มันไม่ชัดอะมันไม่ชัดว่ะ มันกลับด้านด้วยอะคือมันไม่มีปากกาที่มันหัวใหญ่กว่านี้แล้วอะ
A few moments later.
มา คุยต่อได้แล้ว ไม่เป็นไรเดี๋ยวสิวไม่ขึ้นหรอก เพราะว่าตอนนี้มีเอ่อเครื่องสำอางอยู่บนหน้าหนู มันก็จะเป็นอันที่ป้องกันไม่ให้ผิวหน้าหนูสัมผัสกับกาวโดยตรง แล้วก็เดี๋ยวเราก็ไปล้างหน้าแล้วมันก็จะออกมาเองทุกคน เรามาคุยกันต่อเลยค่ะ ไม่มีแล้วนะ อ่ะ อ่ะ เนี่ยแล้วกาวมันก็หมด คือจริงๆบ้านหนูอยากให้มันมีฟังก์ชันแบบว่าหนูพิมพ์คอมเมนต์แล้วก็ปักหมุดไว้อะเหมือน ไอ จี อะจี้กลับบ้านติดเสื้อมันก็ไม่อยู่ไม่อยู่เลยอะ ดู ดูดูมันทำดูมันทำดูมันทำที่หลังซื้อไว้บอร์ดมาเลยซื้อไว้บอร์ดแบบมาไว้แล้วก็เขียนไว้ว่าจี้กลับบ้านถ้าไม่ติดว่าเป็นน้องในวงนะเดินไปโห เฮ้ยจริงๆเลยอันนี้หัวร้อนแล้วร้อนปุดๆเลยอะคือถ้าแบบไอคนคนนี้มันไม่ใช่ชื่อว่าข้าวฟ่าง บี เอ็น เค สี่สิบแปด รุ่นสามนะโดน <laughs> ฝาก report เลยค่ะ แอคชื่อว่าข้าวฟ่างค่ะกด report เลยค่ะล้อเล่นนะล้อเล่นล้อเล่นแต่คิดจริงค่ะล้อเล่นล้อเล่น <laughs> ล้อเล่นล้อเล่นสรุปมาทั้งรุ่นพี่วีอยู่กับพี่จี้เหรอคะน้องวีอยู่กับน้องจี้เหรอเดี๋ยวมาทั้งรุ่นข้าวฟ่างขอให้พระบิดาลงโทษ
ติดตามดูไลฟ์ของพวกเรา รวมถึง Exclusive Content กับ วี อาร์ และยังมี theater ด้วยนะคะ โหลดเลย I am forty-eight Application.